สวัสดีกับ FC สุผู้สุคน หลังจากห่างหายกันไปหลายมื้อหลายเว็นบ่ได้เฮ็ดคลิปให้ FC ให้พี่น้องเบิ่ง ก่อนอื่นก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าหลนคนขยันเนาะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งป้าเฮ็ดไม้กวาด เฮ็ดอันไม้กวาดเบิ่งอีกใหม่เนาะ ถ้าคลิปใดมันบ่ชัดบ่หยังก็เลื่อนผ่านก็ได้เด้อจ้ะ ให้เบิ่งอันชัดๆ นั้น มื้อนี้ป้าก็ให้ลูกสาวถ่ายให้ใหม่ ให้ชัดๆ แล้วก็ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ได้เด้อจ้ะ อันเบิ่งแล้วก็แชร์ให้ไปผู้ที่เฮารู้จักให้เบิ่งนำแด่ว่า เผื่อเขาอีสนใจอยากเฮ็ด เอานำไปต่อยอดนำเนาะ เอาไปต่อยอด เอาไปหัดเฮ็ดเบิ่ง คันนะเฮ็ดใหม่ๆ นี่เฮาก็เอาไว้ใช้ก่อน เฮาเฮ็ดดีเฮ็ดงามแล้วก็จั่งค่อยเฮ็ดขายเนาะ เฮ็ดขายเป็นรายได้อีกใหม่อย่างหนึ่งคือกันเด้อจ้ะ เอาตายถ่ายให้แม่เด้อ
มาถ่ายแล้วแบบไหนนะ กดแบบไหนนะ
เอาก็กดล่างมา <laughs> เอากล้องล่างเลย มาเริ่มกันเด้อ กันเลยเด้อจ้ะ โอ้ย ฮ้อนจ้ะ เที่ยงวัน แดดเที่ยงวันฮ้อนค่ะ ถุงมืออันสีฟ้าก็เบิด วันนี้มาเฮ็ดอันแบบโค้งเอาใหม่เนาะ แบบเฮ็ดเป็นบ่วงเนาะ หรือว่าอีเฮ็ดเป็นซอด ตาอีเข้าใจอันใดตา เป็นบ่วงกับซอด เฮ็ดรวมๆ กันไปนะเนาะ ตอนแรกเฮ็ดเป็นโค้งก่อนเนาะ จั่งบ่ได้แยยากเนาะ จั่งบ่ได้ซอดยาก เฮ็ดมาแบบนี้ โค้งอันหลอนแรกเนาะ มื้อนั้นน่าโดนเฮ็ดซอดบ่ถึก บัดเฮ็ดโค้งซะนี่ซ้ำง่ายหั้นตาย มันอีเข้าใจคนละอย่างกันเนาะ นี่เราก็มาดึง บางคนจะมาโค้งบ่เข้าใจ ซอดง่ายกว่า เฮ็ดแล้วก็พยายามเบิ่งอันเส้นมันนี้ให้มันเรียงกันลงมาของพี่เนาะ อย่าให้มันขึ้นไปทางเทิงเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดให้มันเรียงกันลงมาพี่เรื่อยๆ เนาะ เรียงเส้นมาเรื่อยๆ ปึ๊บ เฮาก็เอานิ้วชี้นี่แปะไว้เนาะ ครั้งที่สองโยงทางบนนี้เนาะ เฮาก็เอานิ้วนี้ควักเส้นมา มันจึงบ่ได้แยได้ซอดยากเนาะ แล้วก็เบิ่งปลายมันให้เท่าๆ กัน เวลาดึงเฮาก็ยู้เข้าไปให้มันติดกันไว้ซะนี่ เวลาอีดึงแบบนี้
มันมืดอะ มันมืด
มืด มันย้อนแสงติ นี่ เวลาเฮาอีดึง เฮาต้องเอานี้ให้มันชิดกันเข้าไว้ก่อนค่อยดึง ถ้าบ่หั้นมันอีห่างออกมาเนี่ย ปึ๊บ นี่มันอีดึงเฮานิ้วซี่นี้โยเข้าไว้ซะนี่ จับมาแปะกันไว้ซะนี่ อย่าให้มันห่างแล้วเฮาค่อยดึงปึ๊บ นิ้วซี่นี้บีบไว้ซะนี่พร้อม ไว้กันบ่ตาย
ไหวขึ้นจะซ่าได้มั้ง
พอมันเป็นว่องซะนี่แล้วเราค่อยดึง ปึ๊บ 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 FC คอมเมนต์มาว่ายังไงเราลืมจ้อย มันก็ดึงเส้นทางล่างเท่านี้นะดึงเส้นให้โค้งนะเส้นปลายมันนี้เฮาไว้ซะนี่ปล่อยมันปานนี้แล้วค่อยไปดึง อย่าให้มันเอียงซ้ายเอียงขวาให้มันตรงมาซะนี่เรื่อยๆ
เป็นไงมั่งอะ น้องอะ ไว้เรียกน้องมาอาบน้ำไป
น้ำประปาไหลแล้วไม่ใช่เหรอเตอร์
เต็มถังไหมปิดน้ำให้แม่ด้วยเด้อ
ยังบ่เต็มเสาไปแล้ววะ ลมมาเย็นดีจัง ไวอยู่เห็นนะตา
ทำช้าๆหน่อยสิ เก็บจักหล่อนทั้งหมด
เฮ็ด20เอาขี้ข้านนั่นหามุนเอาซะนี่ก็ได้ข้านโค้งอ้อม ข้านโค้งอ้อมก็มุนเอา
เอาเว้าดีไหม
อืม ถามก็ไม่
มาเว้าเลยอ่ะ
ถามก็ไม่
อืม
ถามเดี๋ยว <laughs> พอถามก็บ่จักความตอบเลย
อืม เว้าไปเองนะเว้ย
โค้งเอาตัวนี้ก็ได้ คือบางคนเขาซอยข้างๆพุ้นข้างพี่อ้อนะแม่บ่เห็นซอยจังไง เพราะว่าแก้มันหนุนนี่คันหาบ่ซอย เขาโซะอ่างข้างโซะนี้โซะนี้นี่ แม่บ่ได้โซะจักอย่าง แก้มเด้งไว้อย่างแก้มทุกคน อันสุดลื่นนี่ FC นี่ก็เอานี่ก็บ่ได้ ส่งให้แก โอ้เสียงมากก็ได้ มันมาซอยแล้วเขาอีมัดมัน ดึงขึ้นตัวนี้เห็นให้มันโง่ อันแก้มมันใหญ่แล้วมันเปียงเสียกนี่ของคุณนะ ต้องสวยออก
ได้จะปล่อยดอกทีเนี้ย ที่แล้วแล้วยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ยังไม่อันเดียว 9 2 18 19แล้ว ถ้าว่าเอาเห็ดแล้วบุ้งนั้นนี้มันลายเนาะแล้วก็นั้นออกก็ได้ใส่ให้มีดมี สวยอันนี้ออกได้ ถ้าเห็ดบนเน้นแล้วเอาสวยนี่จะได้นะลุดลงมาแบบนี้ แล้วคนอันผู้เขาให้ใหม่เขาดึงบนเน้น เวอร์แล้วอย่างล่าแล้วอย่างตาย
อืม
ฮะ
เยยงามแล้ว
อันเยอะแล้วครับว่า
อืม
ชุ่มกับดามแล้วเนาะ กับดามเดียว20อันแล้วก็เศร้า นี่ก็มาบักตรงล่างนี้ ฟันลงก็แงะแงะแงะ ซอสกัน แม่เบิ่งแล้วของผู้ใดก็สร้างมันงามออกเนาะ เอา ตายนี่ก็ได้ อันนี้ออกแล้ว น่าโดนมันงงตอนนี้ เย่ออกใส่บนแนวหันเอาข้ามมาพี่ เย่นี่แล้วก็รูปออกมาพี่
ทำเป็นหรือยังยายดนอ่ะ
เอาก็ได้สี่อันอีกอยู่หั่นนี่
อืม
เก็บได้มือละสองอัน เปล่าเต็ม ก็ได้งามตัว
นี่วัดลงมา
แนวจะมาไม่ได้โทรถาม เก็บส้นมัน ตายโอ้ยตายแต่อันหมู งุ่มแต่หมู ตัดเสียกเหงาไปเด่น จังนาทีแล้วตา
10
บางคนก็เบิ่งเด้อผืนก็อยากเบิ่งอีก นี่ก็บันอีแล้วแล้วก็ดิบลงมัน
ไม่ต้องทำแบบคล้ายๆสโลโมชั่นนะบ่งั้นก็ต้องเอา คลิปไป
ตัดต่อติ
เอาไป ไอ้นั้น
ไปที่ไหน
เวลา
ฮะ
มันช้าลง
อ๋อเดี๋ยว
แม่บ่สโลโมชั่นให้จักไอ้ยังแมบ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 อยู่
อืม <laughs> เขาเบิ่งบ่ทันเขาไหน
อืม
FC สมอง FC ไหนก็เฮ็ดซ่าๆได้ป้าเบิ่งบ่ทัน
อืม อืม อืมโอเค
งามแน่
เรียบร้อยเป็นหนึ่งอัน